อืม อ่าชื่นใจ แซ่บแซ่บอีหลี <laughs> สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ร้านสเลเตนะคะ มาทานอาหารมื้อค่ำนะคะ ต้มยำกุ้ง นะคะ ต้มยำกุ้งนะคะ ร้อนๆ แล้วก็ อันนี้คือ กุ้งอบวุ้นเส้นกุ้งตรงนี้นะคะ แล้วก็ น้ำตกหมู คอหมูย่าง แล้วก็ ทอดมัน นะคะ แล้วก็ปักเป็ด โอเคนะ กำลังหิวนะคะเนี่ย อร่อย อืม กำลังหิวอร่อยมากเลย อืม อร่อยนะคะ กุ้งอบวุ้นเส้น อืม แซ่บ โอ้น้องอร่อยมากเลยค่ะน้อง ต้องมาร้านนี้ ไม่เค็มอร่อย อร่อยมากเลย เนี่ยร้านสเลเตนะ อร่อยนะอ้ำ อร่อยมาก อืม อืม แล้วก็ทอดมัน อือหือ เนี่ยทอดมันชิ้นใหญ่ๆเลย โตๆเนี่ย นะ หั่นเป็นชิ้นๆก่อน มื้อนี้เจริญอาหารมาก อร่อย ขอจิ้มน้ำจิ้ม โอเค อืม อร่อย อืม สุดยอด อู้นุ่มๆเลยนะ นุ่ม อร่อย ปลากายนุ่มมากเลย โอ้อร่อยจริงนะ ไม่พูดเล่นนะ อร่อย เออ แล้วชิ้นใหญ่ใหญ่ หนูติดใจนะเนี่ย วันหลังมาใหม่นะ อร่อย อืม อร่อยมาก เนี่ยต้องกินคำโตๆ
เออ
อ๋ออร่อย <laughs> สดร้อนๆ กำลังร้อนเลยอร่อย โอเค
นี่มันต้องซดอย่างนี้นี่อย่างเงี้ย เจ๊หลินต้องทำแบบนี้
อ่ะ
ทำแบบนี้
โอเคนะ อ่ะอ่ะ โอเคอ่ะ
สนุกเขา
อ่ะอ่ะเอาโอเค
ลืมไปมันเผ็ดไง
อืม
มันสูดแล้วอืดอืดเข้าไปอ่ะ
อ๋อชื่นใจอ่ะ โอ้โหสุดยอดอ่ะ
เออ
เข้มข้นดีจังเลย อืม อ่า อืม อ่าชื่นใจ แซ่บแซ่บอีหลี <laughs> แซ่บจนบอกอะไรไม่ถูกอร่อย <laughs> อืม อ่า อืม แล้วก็ดูกุ้งนะกุ้งตัวเบลเลอร์กับปลาหมึก อ่ะเนี่ยกุ้ง นี่กุ้งขออนุญาตขออนุญาตใช้มือนะคะ จะได้สะดวก เนี่ยควันยังขึ้นเลย นี่นะกุ้ง โอ้โห อร่อย เออ อ๋ออร่อย อ่ะ อืม แล้วตักเป็ด อืม อืม อืมตักเป็ดก็อร่อย เนี่ยอร่อยจริง อร่อยจริง ชื่นใจ อืม อืม แซ่บอ่ะแซ่บอีหลี อืม อืม สุดยอด อร่อยอร่อย น้องน้องจ๋าน้องน้องน้อง เอาเอากุ้งอบวุ้นเส้นอีกที่หนึ่ง อ่าแซ่บหลายอร่อย แล้วก็ข้าวมาข้าวมาสองถ้วย อร่อยกรอบๆ เราเรามีอายุแล้วนะเราต้องทานเยอะๆแล้วก็ทานของดีๆแล้วเราทานแล้วจะได้มีกำลังแล้วก็แข็งแรงด้วยถ้าคนเราถ้ามีอายุแล้วไม่ทานนะคะเรี่ยวแรงจะไม่มีเลยแต่อย่างเจ๊หลินเนี่ยอายุก็เจ็ดสิบแล้วหนูกินเก่งนะ ถึงทุกวันนี้แข็งแรงนะแข็งแรงอย่างนี้แล้วก็ทุกอย่างกินได้นะคะอย่าไปห่วงว่าจะอ้วนหรือไม่อ้วนไม่อ้วนแล้วค่ะขอให้แข็งแรงแล้วกันนะคะเราดูแลสุขภาพด้วยรับรองได้ยิ่งกินยิ่งแข็งแรงถ้าไม่กินเลยก็ไม่มีแรงนะคะ นะฝากฝากผู้ที่สูงอายุด้วยนะคะต้องกินอ่ะ คนเราต้องกินให้อร่อยอร่อยอย่างนี้นะฮะอร่อยอ่ะ เออแล้วก็ซดซดน้ำแกง อะไรร้อนๆก็ซด อืม ถ้าไม่กินจะไม่แข็งแรงนะคะเราต้องกินนะคะ อืม ทุกอย่างเรากินลงไปแล้วก็เรี่ยวแรงมาทันทีเลย ถ้าเรามีถ้าเราสูงอายุแล้วถ้าเราไม่ทานนะเรี่ยวแรงหายหมด เดินก็เซไปเซมาถ้าเรากินอิ่มนะไม่เซเลยนะคะรับรองได้ลองเชื่อเจ๊หลินสักครั้งเลยนะคะ กินได้กินไปเลย ยิ่งเรามีอายุมากๆกินได้กินไปเลยเนี่ยทุกอย่างเนี่ยหมดจานเลยทุกอย่างหมดเลย นะคะรับรองสุขภาพแข็งแรง จ้ะนะคะ เชื่อเจ๊หลินนะคะ รับรองแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงโอเค